หัวหน้าครับ หัวหน้า
หัวหน้าอยู่ไหนหัวหน้า
หัวหน้าครับ รายงานข่าวครับ คือว่าเมื่อจากเมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ยครับ มีคน
ไม่ได้ปา
อุ้ยอุ้ยอยู่ดีซอมบี้ spawn ขึ้นมาบานเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ยต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ สวยแล้ว โอ้ยโอ้ยอาอาสีสมอ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ข้างบน
โย
กระสุนไป โอ้เฮ้ย
โย
ขอไปเติมหน่อย
นั่นแหละโอ้ยสะใจสะใจมาก
ทำไมเหมือนมันไม่ไหม้เลย ตอนที่สามมอสโก chapter หนึ่ง สัญญาณจากข้างบน เป็นไง ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
อีลเฟดับบิว สมิธคือใคร ขำอะไร
ตอนนี้นะครับก็เหลือแค่ เราสองคนแล้วนะครับ ผมไว้แล้วก็บีนะครับ เต้กับโฟร์นั้นได้โดนซอมบี้กินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
หรือเรียกง่ายๆว่า แดร็กนะฮะไปแล้วนะครับ
แดกนะนี่เฮ้ย
ตอนนี้ก็จะเหลือแค่เราสองคนเท่านั้นนะฮะที่จะต้องลุยกับซอมบี้ที่มอสโกนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่มอสโกนะฮะ เอาละ เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยค่ะ
เฮ้ยปืนเทศจัด
แน่นอนไม่รู้อะไรอ่ะ
รอบนี้เราซื้อแล้ว รอบนี้เราซื้อเกมไง
อ๋อครั้งที่แล้วเป็น
ใช่
demo ใช่ไหม
ใช่ โอเค
โดละเอปัง
อะไรวะ น้ำมันเฮลิคอปเตอร์นะครับ โดราเอมอง น้ำมันตาหังนะ เอาละ เราต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยซอมบี้มา มามาไม่ทันได้รู้ตัวเลยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เดี๋ยวนะ
เธอ
ยังไม่ได้ส่งเสียงดังเลยนะ
เออเออ
ว้าว
เออ เออ
กดตัว F กดตัว F กดตัว F เป็นการโจมตีระยะใกล้ เราไม่ได้เล่นนาน อุ้ย โอ้โห นี่แน่
โอ้โห
อืม
เธอโดนรุมเหรอ
อืมแน่นี่แน่
ว้าย
นี่แน่ อืม
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โอ
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
้ จะรอดไหมเนี่ย
จัดการบ้านจัดการบ้าน
เราต้องไปเราต้องไปจุดตรงนั้นเราต้องไปจุดตรงนั้น
ไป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 
ไปเร็วไปเร็ว
ไม่ได้แดกฉันหรอก ไอ้พวกซอมบี้ หัวสมองไม่ดี Let's go เราต้องหาไปที่ museum หาทางไปที่ museum นะครับ
ได้เลย
โอ้ย ตอนมีสี่คนนะมันก็จะง่ายกว่านี้เนาะ แต่พอมีสองคนแล้วมันก็ดูดูหลอนๆไงไม่รู้แฮะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเขาบอกให้ be quiet
เฮ้ยเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
มาอีกแล้ว เฮ้ย ปืนเขามันเสียงดังนี่หว่า ก็ว่าทำไมมันถึงมากันเยอะ โอเค เปลี่ยนมันใช้ปืนกลแล้วกันนะครับ ไปไงอะ
อุ้ยปืนหายอุ้ยปืนมาแล้ว
อะไรครับ มาทางนี้
ปืนกลนะ
เฮ้ย กดอะไร
เล่นกล
อะไร เฮ้ย
อันนี้นอนกล
เล่นมุกงี้น่าจะปล่อยให้ซอมบี้ฆ่าให้ตายไปเลยนะ
แล้วใครจะช่วยเธอล่ะ
ตามมาตามมา เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ โอเค
ดีมากลูกน้อง
โอเค
อุ้ยมีของด้วย
ยิงหัวมันยิงหัวมันสวย เฮ้ย
เปาะแปะ เปาะแปะ เปาะแปะ
เสียงข้างซ้ายมา
ว้าว ว้ายกระโจนกระโจน มันกระโจนใส่เขา
<laughs> เก็บกระสุนเก็บกระสุน
เก็บก่อนเก็บกระสุน
เฮ้ยเสียงข้างหลังเหรอ
อ้าวเธอเธอไปตามหลังเธอ
โอ้ย นี่นะ
โอ้โห
เราต้องใช้ไม้ให้เป็นด้วย สวย ไปครับ
ไปครับ ถ้ามันมาน้อยเราใช้ไม้ดีกว่า
หาทางไปที่มิวเซียม ก็ได้มันจะได้เปลืองลูกกระสุน
มันจะได้ไม่เสียงดังด้วย
นี่คือทีมวันเราโปซ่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 าตอบด้วยตอบด้วย ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
ปากอุ้ยซอมบี้กระโดดปากปาก
อุ้ยมีปืนตรงนี้ shotgun
ไหนไหนไหน แล้วถ้าช็อตคนอื่นนี่จะเป็นยังไงเหรอ
ถ้า shotgun มันก็จะเจ็บถ้าช็อตคนอื่น คนอื่นจะเจ็บเราไม่เจ็บ
ไป
กระจกพิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
เราต้องรีบไปรวมตัวกันเร็วๆมันไม่มีกระจกพิเศษ ตุ๊ดติ๊ด เอาละลาดคือหนึ่งสองสามสี่
เชื่อไหมว่ามันกระโจนออกมา
มีป่ะ เดี๋ยวดูดูซ้ายดูขวาไว้ขวาเคลียร์
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคไปเร็วเฮ้ยมีซอมบี้นอนอยู่ โอเคมันตายแล้ว
มีปืนไรเฟิลแล้วก็มีระเบิด
เคลียร์
มีระเบิดไม่เก็บของเลยเหรอ
ตามมา เก็บที่ไหน
นี่อ่ะมีระอ้าวเขาเก็บระเบิดไปแล้ว มีไรเฟิลน่ะสนใจปะ
ไหนมีอะไรบ้าง เออก็อยากได้ไอ้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะสเกลเอาเผื่อไว้ เฮ้ยแต่มันไม่เอาอ่ะขอปืนเก็บเสียงดีกว่าชอบปืนเก็บเสียงมากกว่า
อะไร ใคร ใครเป็นเกานะ
ไม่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 ได้เป็นเกา ไป ขึ้นทางด้านบนกันนะครับตอนนี้ทางได้เคลียร์แล้ว เออมีปืนใหม่ด้วยเหรอ เอาล่ะ โอ้ยอากาศมันหนาวเหมือนกันนะเนี่ยที่มอสโกเนี่ย มอสโก
ไปดีกว่า
หนึ่งสองสามสี่ password อะกดไป
สองสามสี่อุ้ยมันบทง่ายตั้งทำไมเนี่ย
เอาก็เผื่อไว้อย่างน้อยก็ซอมบี้กดเองไม่ได้ถูกไหมล่ะเฮ้ย
แล้วซอมบี้ฉลาดขึ้นมาทำไง
อะไรอะ ซอมบี้ไม่ฉลาดหรอกมันเหมือนเธอแหละเฮ้ยมี shotgun ตรงนี้ shotgun เก็บเสียงด้วยว่ะ
แล้วเราจะเปลี่ยนปืนยังไงอะ
น่าลองว่ะ อ้าวอ๋อมันเป็นปืนหนึ่งเหรอโอ้เจ็บโบ๊ะเจ็บโบ๊ะไป
อุ้ย มาไง
เร็วเร็ว ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ตามข้าพเจ้ามา ลูกเสือสำรอง เฮ้ยหนูโอ้โห
อุ้ย ผัดเผ็ด
เสียงอะไรทางซ้ายอ่ะ <gasps> เคลียร์ซอมบี้เลย
อุ้ยซอมบี้
หลังไม่มามีแต่ข้างหน้า
ว้ายว้าเขาโดนอะไรอ่ะเขาโดนอะไรอ่ะเขาโดนหนูหนูรุมเออ
อะไรอะไร เอ้ยทำไมหนูมันน่าเกลียดอย่างนี้ซอมบี้บ้าซอมบี้บ้า
เออ เออน่ากลัว
<laughs> เขาก็นึกว่าเอ้ยหนูไม่ทำอะไรหรอกมั้งเขาก็เลยเดินผ่าน
เธอนี่แบบไม่สนใจเลยอ่ะ
ก็ควรไปเคลียร์ซอมบี้ข้างหน้าให้อยู่ว่าเฮ้ย
เธอจะปาระเบิดยังไงเหรอ
เออเขาว่าน่าจะกด G ป่ะ ไม่รู้อะ โอเคเฮ้ย creeper อะไร creeper เออสวยไปเก็บกระสุน
เออ คุณ
เฮ้ย เคลียร์ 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 เคลียร์
เดี๋ยว ใช้แล้วไม่เป็นละเค
อะไรนะ
เดี๋ยว
เคลียร์แล้วเคลียร์เข้ามาเข้ามา เคลียร์ทำอะไรเนี่ยฮะ
สับอากาศ
<laughs> ไปเคลียร์
เธอลองคิดดูมันอาจจะมีซอมบี้ล่องหนก็ได้นะ
<laughs> ไม่มีหรอกมีแต่คิดไปเองอ่ะ
เหรอ
เออเธอคิดไปเองอ่ะไปเคลียร์แล้วหนึ่งสามสี่ไปกดพระบท เดี๋ยวรอ
หนึ่งสองสามสี่ตุ๊ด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 
สวย ตายมี จัดการหน่อย
ได้เลย
สวยงาม
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะมีมินิกันด้วย
เหมือน ซอมบี้จะมี ไหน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 
เนี่ย
โอ้เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย
เก็บไว้ใช้ตอนสุดท้าย
เพียบเลยเพียบเลย แล้วก็พระบทให้
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่โอเคเรียบร้อย เฮ้ย
โอ้
โอ้ my god โอ้ my god ดูซ้ายให้อยู่ดูซ้ายให้อยู่ อะไรวะน่ะ
อุ้ย เพราะว่าเขาต้องใช้อันนี้แล้วล่ะ
ซอมบี้บ้าซอมบี้บ้าเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ไหนอ่ะ
โอ้โห
ไหนวะ ไหนวะ
โอ้โห
โว้ยรู้แล้วเออเขายิงอยู่หมดแล้วอ่ะ
ทำไงเนี่ย
เขาจัดการเอง
เออ
มันขึ้นมาไม่ได้หรอก
เราต้องป้องกันตรงนี้ไว้อย่าให้มันขึ้นมา เธอจัดการ ขวามา
ว้ายเธอ ว้าย
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเร็ว
เธอปาระเบิดยังไงอ่ะ
มาไม่เป็น
ปาระเบิด
มาไม่เป็น
เอา มันจะปาระเบิดยังไงอ่ะ
โอ้เยอะมากเยอะมาก แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เขาเป็นอะไรไม่รู้เธอเขาติดเชื้อ
ไหน
ขอเคลียร์เชื้อก่อน
หลังหลัง
อ้าวอ้าว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหซอมบี้ยักษ์ซอมบี้ยักษ์ว้าว ว้า
ปืนเมื่อกี้เขาใช้หมดแล้วอ่ะ
ว เฮ้ยปืนระเบิดป่ะ
เธอมีเหรอ
เขาเจอเขาเจอเขาเจออุ้ย นี่ไง
โอ้ยใครฟันเขา
อ้าวทำไมเขาไม่ได้ปืนระเบิดวะ อ๋อนี่ไงปืนระเบิด
ไม่
เธอทางนั้นหลัง รอดไหมรอดไหมรอดไหม
มันมาเต็มเลย
เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้
เธอหิวให้เขาหน่อยได้ไหมเขาหิว
<laughs> หิวอะไร
หิวไง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์มาทางนี้เดี๋ยวไปกดรหัสแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามสี่มาแล้ว
เพราะว่ามันเปลี่ยนแล้วสี่สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
เธอข้างหลังข้างหลังว้าย
ว้าว
ว้าย
<laughs>
เขาโดนกระทืบเขาโดนกระทืบ
เธอมาถึงนี่เร็วเธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
เธอเขาโดนกระทืบเขาโดนกระทืบเขาโดนทุบอยู่ เธอช่วยด้วย
<laughs> ลงไปได้ยังไงอ่ะ
เอ้ามันบ้าเหรอ
เอ้าเขาลงไปไม่ได้อ่ะ
โดนกระทืบไม่หยุดแหละ
เขาลงไปไม่ได้
เขาต้องรอฮิวอ่ะอยู่ข้างล่างอ่ะ
เขาลงไปไม่ได้ เออ
ลงมา
มันลงไม่ได้เธอลงไม่ได้ยังไง
เอา
<laughs>
ไม่ใช่ว่าควรลงได้เหรอ
ไม่ใช่ อุ้ย
อุ้ยคัตเตอร์
เธอยังอยู่ไหมอ่ะ
อยู่อยู่ข้างล่างอ่ะ
<laughs> เราจะช่วยเหลือเธอได้ยังไงอ่ะ เอาละขอติดตั้งระเบิดก่อนแล้วกันนะชีวิตเธอไม่สำคัญเท่าการโดนระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวมัน respawn เธอต้อง เอาตัวรอดไว้ให้ได้
Get away from the door ได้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  เฮ้ยโอ้โห heavy ว่ะ heavy ขอเติมกระสุนก่อนแล้วกัน อ้าวเติมไม่ได้หรอ อ้าวเติมได้ดิ โอเคขอเติมกระสุนก่อนไม่ไหว เฮ้ย This is a new gun Assault Rifle มา โอเค เอาละเต็มปืนเสร็จแล้วฮะ แต่ว่า B ก็ไม่น่าจะปลอดไม่น่าจะรอดแล้วครับน่าจะเดสมอลเล่แล้วครับขอให้เธอไปดีขอให้มีความสุขขอให้เธอหมดทุกข์สักที
ขอให้รักดวงดาวมีเธอกับเขาโชคดี
<laughs> นี่ปืนอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เอาเจ้า เอ เค เฮ้ย เอ เค นี่ก็ขลังดีนะเนี่ย เฮ้ยโคตรขลังอ่ะอันนี้แหละไป
ตก
เฮ้ย
ใจเย็นก่อนจะตื่นแล้ว
โอ้นี่ไงโอ้ยมีบาซูก้าด้วยอ่ะ
เขา เธอเขากลับมาแล้ว
เธอกลับมาได้ไงอ่ะ
เอ่อพระเจ้าช่วยชีวิต
เธอมีบอมตรงนี้บาซูก้าตรงนี้กับปืนไฟจะเอาอะไร เลือกเอา
โอ้โห โหเขา
Battle Rifle
สองอย่าง เขาเอาบาซูก้าเธอมาเอาปืนไปสิ
ไป เขามีนี่แล้ว นี่
ฮะ
เขามีร้อยนัดไป
เอา
เขาจะกราดยิง
โอ้แล้วเสียดายเสียดายปืนไฟอ่ะ
โอ้จะไปเสียดายทำไมเรานี่มีอีกอันนึงนี่ นี่ก็ machine gun นี่
อะไร
ปืนเพียบเลยตรงเนี้ย นี่อะไรอ่ะโอ้โห
เน็ตคิด เขาจะฮิวตัวเองก่อนนะ
เอาละเขาต้องมากดรหัสหนึ่งสองสามสี่เธอต้องมาคุ้มกันแล้วแหละ
เปลี่ยนรหัสได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้มันเอาไว้อย่างเงี้ยกรณีฉุกเฉินไงจะได้ไม่ต้องกดเยอะไม่ต้องจำไงหนึ่งสามสี่ เอาละเซเตนจะล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งตั้งปืนยิง ดูหลังให้ด้วย
ตั้งปืนยิงทางนี้
ดูหลังให้ด้วย
หลังใครจะมาข้างหลัง
เออ ดูไว้ ดูไว้มาแล้วข้างล่างน่าจะเยอะข้างล่างน่าจะเยอะ ดูเสียงนั่นดิ
ไม่เห็นมีสักตัว
ฟังเสียงดิ
เห็นแล้วให้เขายิงบาซูก้าไปเลยไหม
ขวามาหลังหลังหลัง
โอ้โหแตกกระจายเป็นเสี่ยง
เธอหลังเธอมาโอ๊ยหน้ามืดตามัว เพียบเลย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 ตั้งป้อมยิงอยู่
เพราะว่าเขาติดเชื้อ ปัดฝุ่นปัดฝุ่นปัดฝุ่น
ดูหลังให้ด้วยดูหลังให้ด้วย โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
เดี๋ยวเขาดูหลังให้
เอ๊ะ เอ้ย พวกซอมบี้ไอ้พวกหน้าเลือด ขูดไหลขูดไถรีดเนื้อกันซะเหลือเกิน โอ้ย นี่แน่
โอ้ยโอ
นี่แน่
้
นี่แน่
ยจะมาทำไมเยอะแยะเธอเดี๋ยวเขาไปเอาปืนไฟก่อน
นี่แน่ ไปเอามาไปเอามาไปเอาได้เหรอ เฮ้ยยักษ์พี่เบิ้มมาพี่เบิ้มมา
ได้ ว้ายโดนซอมบี้กระจกเนื้อ
ไหน
เออข้างในอ่ะ
โอ้เยอะมาก ไปเติมกระสุนเร็วคุ้มกันให้อยู่ไปเร็ว ไปเติมไปเติมไปเติม
เติมยังไงอ่ะ
Reloading
กลับทางไหนวะเนี่ย
กดรหัสกดรหัสหนึ่งสองสามสี่
กลับทางไหนอ่ะ
วู้ วู้ เยอะมากเยอะมากเยอะมาก เยอะมากเยอะมาก เฮ้อเฮ้อ แกต้องมากินไม้เบสบอล เฮ้ย สวย วู้ โอ้มาอีกแล้ว
เยี่ยม เขาได้ปืนไฟแล้ว
วู้ ยังจะใจเย็นอีกเหรอเร็ว โอ้โหหลังหลังหลัง
ตายซะ
สวยสวย ยิงไปยิงไปยิงไปเผาไปเผาไปย่างสดย่างสด ย่างฝั่งนั้นไว้เดี๋ยวฝั่งนี้จัดการเอง ขอเติมกระสุนก่อนได้ไหม
มาแล้ว
เฮ้ย machine gun ว่ะ มา เดี๋ยวเวลาตั้งป้อมยิงแล้ว
อ้าวหมดแล้วไปเติมกระสุนก่อน
โอ้โหเร็ว
เขาต้องหา
ตั้งป้อมแล้ว
เขาต้องหา
อุ้ยบักบักหน้าจอบัก
หาเติมเลือดแล้วอ่ะ
เฮ้ย ตั้งป้อมตั้งป้อม ตั้งป้อมอยู่ โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
เขาต้องเติมเลือดแล้ว
เติมไปเร็วคุ้มกันให้อยู่
เลือดหนูติ่งหนึ่งแล้วเติมที่ไหนอะ
เติมเลือดดิเติมเลือดดิมันจะมีกล่องพยาบาลอยู่อะ อะเอะเอะเอะ
ไม่นะ
เอะ
ไม่นะโดนลุม
ตาย
โอ้โห
ดีมาก
ฟันอยู่ฟันอยู่
เออเขาต้องเพิ่มเลือดก่อนแป๊บนึง
เธอเพิ่มเลย
พันแผลอยู่
เร็วเขาเหลืออยู่ติ่งเดียว
เร็วเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
ตาย
เดี๋ยวเขาดึงเองเดี๋ยวเขาดึง นี่นะนี่นี่ วู้ วู้
วู้
เขาโดนเชื้อเขาโดนเชื้อไวรัส้แป๊บนึงเขาต้องรักเขาต้อง
วู
โอ้แอะเขากลายร่างแล้วเธอ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งอ่ะ
เธอต้องรีเขากลายร่างเป็นซอมบี้
เออ อ้าว
เครื่องบินตกอ่ะ เฮ้ยช่วยเขาด้วยเธอเธอยิงเขาหน่อย
ฮะ
แต่เขากดรหัสให้แป๊บนึง
กดเลยกดเลยกดเลย
หนึ่งสองสามสี่ โอเคเคลียร์ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว หัว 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 สวย
เรียกพ่อเหรอ
หัวหัว
โอ้ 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 โอ้
จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมผมก็มีธุระเหมือนกันนะ
ก็รออีกแป๊บ ก็ก็รออีกแป๊บหนึ่งไปได้หรือไง
ไม่ โอ้โหยิงแล้วระเบิดด้วยอ่ะ
โอ้ย
ตวยแล้วโอ้ ว้าว ว้าวเฮ้ย
อีกยี่สิบวิเองเอาตัวรอดให้ได้เร็ว
ไม่เราต้องหนี เฮ้ยเรียบร้อยตายกันหมด อะไรวะเนี่ย
ปืนเขายิงทีเดียวแตก
มันเป็นลูกซองอ่ะ ไม่ไม่ปืนเธอยิงทีเดียวมาทั้งตำบลเลยอ่ะ โอ้ตายวะ
โห
โอ้โหตายตั้งแต่เริ่มเลย เออไป รู้สึกมีคนอื่นแล้วอุ่นใจขึ้นเยอะเลย
ไม่ต้องเลย
<laughs> อ้าวก็มีบอทแล้วมันอุ่นใจอ่ะ
เขาอะ เป็นประโยชน์กว่าบอทอีก
รู้สึกมีบอทแล้วอุ่นใจอุ่นใจวะ
อ้าว
เมืองเมืองบอกไม่ถูก
เมื่อกี้เพื่อนช่วยเธอไม่ช่วย
อ้าวก็บอกแล้วมีมีมี มี เอ็น พี ซี มาอุ่นใจกว่าเยอะ โอเคไปที่ประตูเร็ว ไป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 
ไม่
ทางไหนวะ
เธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาโดน
เฮีย
เออ
ไปเร็วไปเร็ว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 
เดี๋ยวเธอเก็บของก่อนไหม
อย่าเพิ่งเก็บ
อ่ะ อันต่อไปมันจะไม่มีของแล้ว
ออกจากมิวเซียมก่อน มีเดี๋ยวมีแน่นอนใครใครล้มอ่ะ
เหรอ เพื่อนเหรอ ปล่อยไปปล่อยไป
ไม่รู้อ่ะ ไป ไปไปด้วยนะ
ก็แค่บอท
ใช่เหรอ โอเค ก็แค่บอกคือบอททิ้งเฉยเลยอ่ะ
บอทมันพูดไม่ได้นี่
มันก็เป็นมนุษย์ตัวหนึ่งเมื่อวานที่คอยช่วยเหลือเราอะถ้าไม่มี
ไม่ใช่มนุษย์
ถ้าไม่มีมันมันไม่ง่ายขนาดนี้ด้วยการที่เราจะผ่านมาได้อย่างเงี้ย ต่างกันเยอะเลยพอมีบอทอะทุกคน
ขอขอเออ
ตั้งแต่มีบอทนี่ต่างกันเยอะเลยเนาะทุกคนว่าไหมผมรู้สึกว่าเอ้ยผมรู้สึกสบายใจอะ แบบมันมันโล่งใจอะ
อืม หมายความว่าไง
เออ มันโล่งใจหมายถึงว่าเออมันบอทมันมีบอทแล้วมันอุ่นใจอะไรมาเนี้ยเฮ้ยพี่เบิ้มว่ะ โอเคพี่บอมพี่เบิ้มดาวแล้ว เฮ้ยขอบคุณนะบอทนะที่มาเป็นตัวช่วยให้เราอ่ะ
อืม
ไม่งั้นเราคงจะไม่รอดแหละดูแล้วอ่ะเนี่ยดูที่เดินผ่านดงฟอมบงฟอมบี้สบายๆเลย
เออ เนี่ย กระสุนเราจะหมด เก็บไว้ด้วย
ไปยิงฉัน เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ข้างบน อุ้ยตัวสกีม
พี่เบิ้มแตก โอ้โอ โอเคพี่เบิ้มแตก Creeper สวยสวย ทำดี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 ดีมากดีมากเคลียร์ทางให้พี่หน่อยน้องเคลียร์ทางให้พี่เดินหน่อยน้อง
ไม่ไม่ไม่คิดให้ให้ตัวเอง
นั่นไงเฮลิคอปเตอร์ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย มาละมาละ
เออ มาช่วยแล้ว ตั้งป้อมปืนเลย
ว่าไงผู้หญิงเราต้องไปกันแล้วนะคุณผู้หญิง
ใจเย็นๆนะคุณผู้หญิง
ได้โปรดเถอะช่วยเขาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คป้อมปืนกันหน่อยดีกว่าว่าเรามีป้อมปืนตรงไหนที่ต้องตั้งบ้าง เพราะว่า มันจะได้ปลอดภัยนะฮะท่านผู้ชมโอเคตั้งป้อมปืนแป๊บ ปืนอัตโนมัตินะฮะได้มาแล้วหนึ่งกระบอก
เซอร์กิไปตรงนู้นได้ไหมอะมายืนทำไมเนี่ย
อะไรอ่ะ
สองบอทมายืนกับเขาอะ
ก็เขารู้ไงว่าควรจะอยู่ควรจะปกป้อง
เออ ขำไปซะ
เธอเรายิงปืนระเบิดก็ได้นะ
เฮ้ยตรงนี้มีเม็ดคิดเขาเพิ่งเห็น
ใช่ไม่คิดมาละ
เอาฝั่งไหนอะ
ปกป้องเฮลิคอปเตอร์ดูฮะมันจะมารอบทิศอะรอบไหนมาก็ไปป้องกันรอบนั้นนะเดี๋ยวเขาป้องกันข้างหน้านี่เอง
โอเค
เธอต้องดูหลังให้เขาด้วยนะ โหโคตรเยอะอะ ใช้ปืนระเบิดยิงได้นะตรงนั้นอะ
ยังไม่มีอะไรมาตรงนี้เลย เฮ้ย มาแล้ว
โย ก็มาดิครับ โย
พี่บอสช่วยด้วยพี่บอสพี่บอส โดนทุบพี่บอส
ตั้งแต่มีบอทอะไรอะไรก็ง่ายขึ้น
อ้าว
ฮัลโหลนี่คือบามันฮอฟได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
บามันฮอฟเหรอเป็นไงบ้าง เรากำลังไปช่วยนาย โอเคก๊อปปี้เดต <laughs> โอเครอความช่วยเหลือจากบากาฮอปมันอ่านว่าบากาฮอปไปรู้นะแต่อ่านไปก่อนแล้วบากาฮอป โอ้เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย
โอ้ยเชื้อเชื้อ
โว้โว้โว้เย่เย่เย่โว้โว้โว้วัดเดเต ขอบคุณนะพวกบอทที่เจ้ามาทำให้ข้ามีชีวิตรอดได้ถึงทุกวันนี้นะ
อ่า ไม่ขอบคุณเขา
เฮ้ยมันมีกล่องเพียบเลยนี่หว่าเธอ
ได้ตรงนี้ไง
เนี่ย มันต้องขึ้นมาข้างบนนี้เว้ย
ก็เหรอ
เนี่ยมันจะมีกล่อง อุ้ย screamer ช่วยเขาด้วย
เขาจะขึ้นไปยังไงอะ
ช่วยแล้ว กระโดดขึ้นกล่องมา
เขามาแล้วเขามาแล้ว ว้ายเธอมาเต็มเลย เร็วหนี
โอ้โห วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งลงกับซอมบี้ไปเลย <laughs> วิ่งอยู่ในหมู่ซอมบี้ไปเลย ยิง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  วิ่งลงซอมบี้เลย โอเค รักษาก่อน
อ้าวป้อมปืนพังแล้ว
ล้างแผล ล้างแผล เอาป้อมปืนเจ๊ง เติมกระสุน เติมกระสุน ยิง
เขาก็กระโดดอยู่นั่นแหละ กระโดดไม่ได้จะกระโดดทำไม
เราต้องเติมกระสุนก่อนว่ะ Keep them เอ้า ไม่มีใครใช้ป้อมปืนวะ
เฮ้ยติดเชื้อ
กด E ครั้ง It's clear เอาละ เราปกป้องไว้ได้แล้วนะครับ เฮ้ย ใครอะ ใครอะ มีคนมาช่วยเราเหรอ
ไหน
ใช่ พวกเราปลอดภัย เย
เย้้
โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ เจอกัน part หน้าครับ
ครับ
part หน้าเราจะชวนใครมา Survival ด้วยนะครับ หรืออาจจะไม่มีนะครับ อาจจะมีแค่สองคนนั่นแหละ <laughs> โอเค เจอกันครับ
ฮะ
ขอบคุณนะบอทนะ
<laughs>